นี้นะคะ พิธีกรก็จะเชิญท่านประธานขึ้นบนเวทีเพื่อเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพนะคะ
ครับในโอกาสนี้นะครับกับผม ในนามของชาวอำเภอจะนะนะครับ ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ท่านส่วนราชการต่างๆ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร จังหวัดสงขลา ปีงบประมาณ 2565 ในวันนี้
สอง